หมอชุบ
ครับ
มีคอมเมนต์มาถาม คนที่มีดอกจันกลางฝ่าเท้า
ว่าไงครับ คนที่มีดอกจันกลางฝ่าเท้า จะเกิดบริเวณนี้นะครับ คนที่มีดอกจันกลางฝ่าเท้า ให้รีบทำบุญภายในเจ็ดวันสิบวัน อาจเกิดกับตัวเราหรือคนที่เรารัก ถ้าเกิดดอกจันขึ้นให้ปล่อยปลาเก้าตัว ปลาหน้าเขียงนะครับ ทำสังฆทาน กรวดน้ำ อุทิศให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองตัวเรา สวดมนต์เก้าวัน บทสวดใช้อิติปิโส บทสวดคาถาชินบัญชร พระมหาจักรพรรดิ บทสวดพาหุงมหากา เมื่อสวดจบแล้วให้อุทิศบุญส่วนกุศลให้กับตัวเราและครอบครัวของเรานะครับ พรหมลิขิตโชคชะตาไขปริศนาในฝ่าเท้า ฝากกดติดตามช่องนี้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ